อนัตตา สุญญตา แกะรอยสัจจะสองสายธาร ตอนที่ 4 สัจจะแห่งเถรวาท อนัตตาปะทะสุญญตา กฎกับการเห็น เจริญพร ญาติโยมผู้มีปัญญา เป็นเครื่องจำแนกธรรมอันละเอียดลึกซึ้ง ณ บัดนี้เราได้เดินทางมาถึง หัวใจของการวิเคราะห์ในฝ่ายเถรวาท คือการตอบคำถามที่ว่า อนัตตากับสุญญตานั้นเหมือนหรือต่างกันอย่างไร อาตมาภาพขอกล่าวว่า ทั้งสองสิ่งนี้คือสองด้านของเหรียญเดียวกัน ที่แยกจากกันไม่ได้โดยสิ้นเชิง แต่ก็มิใช่สิ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์ เพื่อที่จะเข้าใจความสัมพันธ์นี้ เราจะย้อนกลับไปสู่อุปมาบ้านที่ว่างเปล่าของเราอีกครั้ง แต่คราวนี้เราจะพิจารณามันในสองมิติที่แตกต่างกัน มิติที่หนึ่ง อนัตตาคือกฎแห่งสถาปัตยกรรม โยม อนัตตานั้นเปรียบได้ดังกฎพื้นฐาน หรือพิมพ์เขียวที่สถาปนิกแห่งธรรมชาติได้ใช้ในการสร้างบ้าน คือบ้านขันธ์ห้าหลังนี้ขึ้นมา กฎนั้นได้ถูกจารึกไว้ในโครงสร้างของทุกอณูแห่งบ้านหลังนี้ว่า บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นจากการประกอบกันของอิฐ หิน ปูน ทราย ไม้ มันจึงไม่มีแก่นแท้หรือเจ้าของที่เป็นอมตะสถิตอยู่ภายใน เมื่อเหตุปัจจัยแห่งการประกอบกันสิ้นสุดลง บ้านก็จะพังทลายไปตามสภาวะ ดังนั้น อนัตตาจึงเป็นสัจจะเชิงวัตถุวิสัย หรือ objective truth เป็นลักษณะหรือ characteristic ที่ดำรงอยู่เช่นนั้นเอง ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ จะชอบหรือไม่ชอบ จะเข้าไปดูในบ้านหรือไม่ก็ตาม กฎข้อนี้ก็ยังคงเป็นจริงอยู่เสมอ มันคือความจริงที่ว่า บ้านหลังนี้โดยธรรมชาติของมันแล้ว ไม่ใช่ตัวตน มิติที่สอง สุญญตานั้น เปรียบได้ดังประสบการณ์ตรง หรือการรับรู้ที่เกิดขึ้น เมื่อเราได้เปิดประตูคือการใช้สติปัญญา แล้วเดินเข้าไปสำรวจในบ้านหลังนั้นด้วยตนเอง เมื่อเราเดินเข้าไปในห้องนอน เราก็เห็นว่าห้องนี้ว่างเปล่าจากเจ้าของ เมื่อเราเดินเข้าไปในห้องครัว เราก็เห็นว่าห้องนี้ว่างเปล่าจากสิ่งที่เป็นของเรา เมื่อเราสำรวจจนทั่วทั้งบ้าน เราก็ได้ประจักษ์แจ้งด้วยตาปัญญาของเราเองว่า บ้านทั้งหลังนี้ว่างเปล่าจากตัวตนและของของตนจริงๆด้วย ดังนั้น สุญญตาจึงเป็นมุมมองเชิงญาณวิทยา หรือ epistemological perspective คือเป็นวิธีที่เรารู้ หรือวิธีที่เราเห็น ซึ่งสัจธรรมแห่งอนัตตานั่นเอง มันคือภาคปฏิบัติที่ทำให้กฎแห่งอนัตตานั้น กลายเป็นความจริงที่ประจักษ์ขึ้นในใจของเรา เพื่อความกระจ่างยิ่งขึ้น ลองพิจารณาอุปมากฎฟิสิกส์กับปรากฏการณ์ อนัตตาเปรียบได้กับกฎแรงโน้มถ่วง มันเป็นกฎสากลที่มีอยู่ ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่ก็ตาม สุญญตาเปรียบได้กับการปล่อยแอปเปิลแล้วเห็นมันตกลงสู่พื้น การเห็นนั้นมิได้สร้างกฎแรงโน้มถ่วงขึ้นมา หากแต่การเห็นนั้นคือการยืนยันและการประจักษ์แจ้ง ซึ่งกฎแรงโน้มถ่วงที่มีอยู่แล้วนั่นเอง ดังนั้น อนัตตาและสุญญตาจึงแยกจากกันไม่ได้ เพราะมีอนัตตาเป็นกฎพื้นฐาน สุญญตาจึงเป็นไปได้ และเมื่อปัญญาได้ประจักษ์แจ้งในสุญญตา ก็คือการยืนยันสัจธรรมแห่งอนัตตานั่นเอง อาจกล่าวได้ว่า อนัตตาคือทฤษฎี และสุญญตาคือผลลัพธ์จากการทดลองในห้องปฏิบัติการของจิตของเรา บัดนี้เมื่อเราได้สถาปนาความเข้าใจในสัจจะแห่งเถรวาทอย่างมั่นคงแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะเริ่มต้นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นที่สุด คือการข้ามพรมแดน เพื่อไปดูว่า เมื่อสุญญตาแห่งเถรวาทต้องไปปะทะกับสุญญตาแห่งมหายาน จะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งอาตมาภาพก็ขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร